อึ้งรับปีใหม่ พี่ฉอด ยื่นหนังสือลาออกแกรมมี่ มีผล สี่ มกราคม หกสี่ ช็อกวงการรับปีใหม่สำหรับวงการธุรกิจบันเทิงไทย เมื่อบริษัท GMM แกรมมี่ จำกัด ยื่นหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องแจ้งการลาออกของกรรมการบริษัท โดยระบุว่า บริษัท GMM แกรมมี่ จำกัด ขอเรียนให้ทราบว่า ดอกเตอร์ลักขณา ลีละยุทธโยธิน และนางสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยา ซึ่งดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทได้ยื่นหนังสือลาออกจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าวโดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากมีการปรับโครงสร้างธุรกิจประกอบกับมีภารกิจที่เพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้ไม่สามารถทำหน้าที่กรรมการของบริษัทได้อย่างเต็มที่ โดยให้มีผลนับตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ทั้งนี้หากคณะกรรมการบริษัทได้พิจารณาแต่งตั้งบุคคลที่เหมาะสมเพื่อดำรงตำแหน่งแทนดอกเตอร์ลักขณาและนางสายทิพย์ได้แล้ว บริษัทจะแจ้งให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรับทราบต่อไปอย่างไรก็ตาม นางสายทิพย์ยังคงดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเซนส์ สองห้าหกหนึ่ง จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ GMM แกรมมี่ เช่นเดิม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ